มาลุ้น World Legend หน่อย โอ้โห คือมันต้อง10 ล้านขึ้นไปถึงจะแบบเฮ้ย ใครวะ ใครเวิร์ด เฮ้ย เฮ้ย ผมเล่นมายังไม่ถึง1 ปีเลยนะครับ เพื่อนๆ โอ้ย เฮ้ยทำไมไม่ตัวอื่นวะ
หน้าหงายเลยครับผม world best ตัวที่ 2 ของผมนะครับ โทนี่โครสครับ ไม่ใช่ลิเบอรี่แล้วเป็นโทนี่โครสโอ้โหแบบ พอมันเด้งมานี่ผมหน้าหงายเลยนะ แบบ <laughs> เฮ้ยนักเตะ 07 แพงสุดมันก็เป็นโรนัลโดป่ะ ซึ่งแบบ M2M เองอะโอ้โห แสงสีม่วงมานี่หน้าหงายเลยนะครับ
อ้าว <laughs> มาแล้วครับ World Best ทำไมมันได้แต่อย่างนี้วะเนี่ย โอ้โหลิเบอรี่ยังดีกว่านะครับ ตอนที่ได้ลิเบอรี่ยัง รู้สึกดีกว่านี้นะครับ ฟาวเกาครับ โอ้โห หวังว่าเปิดการ์ด World Best ที่แบบเปิดเราได้ World Best เลยเนี่ย จะไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ 11 ครับ 12 และ 13 โอ้โห ก็ยังดีครับ แพทริก เอฟล่านะครับ 100M up นี่ผมก็พอใจแล้วนะครับ เราได้ เอฟล่าด้วย ซึ่ง ก็เคยมีนะ แต่ก็ขายไปแล้วนะครับ ดูหน่อยแล้วกันนะ พอใจก็พอใจเป็นที่น่าพอใจนะครับ โอ้ ตำนานมานะครับ ไม่ได้ดูเลยนะครับ มัวแต่เล่นโทรศัพท์นะครับ นั่นไงครับเพื่อนๆ ในขณะที่เปิด การ์ดเคลียร์การ์ดเล่นๆนะครับ ใน ผู้จัดการที่2นะครับ ก็ แอบลุ้นเหมือนกันนะโห นี่คือการ์ดใบสุดท้ายที่จะเปิดเลยนะครับ การ์ด best 10นะที่ขึ้นชื่อว่ามีโอกาสได้ World Best สูงอยู่พอสมควรนะครับ เปิดมาเยอะแล้วนะนี่ก็ ผู้จัดการที่2เนี่ยเลเวล 96 แล้วนะครับ เพิ่งได้ World Best นะ โอ้โห แล้วได้เป็นอินเนสตาด้วยนะครับ ดีใจนะ โอ้โห All Star ครับ รวม EC รวม World Best เมื่อกี้มันได้รวมไหมเนี่ย ไปครับ โอ้โห เอโต้ โอเคมาแล้วก็รอดไป ขอบคุณมากเลยนะครับ รอดแล้วที่แบบ World Best ออกนะครับ ใบที่2ครับ โอ้โห มาเซโลเบิลเลยครับผม มา4ใบเลยแล้วกันนะ จัดไป โอ้โห แสงสีม่วงมันค้างนะเมื่อกี้ตกใจมากเลยนะครับ ฟ้ากะเหวนะ โอเค อีกใบหนึ่งโอ้โห อิบบาไหม ตอเลสไหม เห็นเขาได้กัน นับ3ครับ 1 2 3 ไป อะจุย มาคอสโลโฮครับผม ตำนานมาจบเลย จบไปเลย นะ มาเร็ว มาเร็ว ไอ้ มาจริง <laughs> เฮ้ย เราตกใจมากเลยนาย โอ้โห แต่เป็นแฟรงค์เดอะบัวครับ โห ผมมองหน้าแล้ว เฮ้ย ตำนานใหม่หรือเปล่า โอ้โห ไม่ใช่นะครับ พูดไงดีอ่ะ พูดไงดีอ่ะ ได้ก็ดีใจแล้วนะ นับ2นับจะไม่พูดถึงชไนเดอร์นะครับ 3ครับ โอ้โห มันจะมาคุ้มก็ <laughs> ใบนี้แหละครับ โอ้โห แต่ค่าพลังข้างนอก รู้สึกจะไม่เพิ่มนะครับสำหรับเนย์มาร์นะ แต่ข้างในเนี่ยเพิ่มนะครับเอาจริงก็ดีใจมากนะ ได้ 500M ขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วอะนะ เท่านี้ก็ดีใจแล้วนะครับ เรา 1 2 3 โอ้โห ลุนนี่ยังไม่ถึง 400 เลยนะครับ โอเคครับ 1 2อาปากตามผมครับ 3 ครับ โอ้ พี่แว่น ไม่นะพี่แว่น นะ การ์ดฟรีนะครับสำหรับ ผู้จัดการหลักผมก็ได้เอฟซ่าไปนะ โอ้มัน โอเค แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ ของฟรีไม่ต้องไปคิดมากนะครับ แต่ก็แอบเสียดาย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ